ก็ไปเล่นมาครับ เลิกงานประมาณหกโมง ไปเล่นชั่วโมงกว่า ได้แล้วก็กลับบ้านนะครับ ยิงเข้าตรง มาดูกันว่าหนักกี่โลยังไม่ตายนะครับ งาบงาบเลย น่าจะโลแปด โอ้ สองโลโอ้ลืมเอานี่ออก สองโลสามครับ สองโลสามขีด ก็ถือว่าใหญ่ครับ <laughs> ยิงเข้ากลางหลังก็เลยยังไม่ตายครับ ถ้าเรายิงเข้าตรงนี้ ส่วนมากจะตายครับ แต่ถ้าตรงนี้ ก็โอกาสรอด ถ้าไม่ขาดน้ำมากก็ ไม่ตายครับ เพราะเรา ไม่ได้ ปล่อยให้เขา ขาดน้ำนาน ได้แล้วกลับบ้านครับ